พ่อตุเตมาเก็บเอาผักกระถินข้างรั้วเนาะไปกินกับ เอาะกบ เอาะกบใส่หน่อไม้ส้ม เก็บได้ตลอดเนาะอันนี้
เอาหมากมันนำเนาะเอายอดมันนำเนาะ
เออเอายอดมันนำหน่อยนึง หมากมันก็แซ่บยอดมันก็แซ่บ เก็บแล้วมันก็แตกขึ้นใหม่ ยามฝนนี่มันแตกขึ้นใหม่หลายเนาะ
ใบมันเริ่มพดแล้วได้เห็นนะแพงแล้ว เก็บต่อไป
เด็ดให้มันแตก หลังจากเก็บผักกระถินแล้วเนาะก็จะมาเก็บเอา นี่ผักกาดขิว ผักกาดขิว ปลอดสารพิษเด้อพี่น้องงามบ่ พอแล้วเนาะนี่ ลกไปกินแน่แล้วอันนี้ต้นมันใหญ่ นี่เนาะส่วนต้นใหญ่มันนี่เราก็เอาไว้ให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้แล้วเราจะเก็บเอาใบมันไปกินแล้วก็ให้มันแตกเนาะ ให้มันขึ้นข้อแล้วเราจะหักเอาใบมันไปกินให้มันแตก อันนี้เอาะหน่อไม้ส้มใส่กบเนาะแม่เฮ็ดเอาะหน่อไม้ส้มใส่กบ ตัวนี้ออกกบกะถ่ายบ่ทันเนาะเพราะว่าตู้แว่นบ่ทันได้เลิกเวียกแม่เพิ่นเฮ็ดค่ะกะจั่งซี้เนาะขั้นตอนการเฮ็ดอ่อกบกะแม่นตำหัวสิงไคผักบัว ตำหัวสิงไคหัวผักบัวแห้งนะพี่น้อง แล้วก็ คั่ว คั่วใส่กับกบก่อนเนาะเอากบมาตัดเป็นตอนแล้วเราก็มาคั่วใส่หัวสิงไคใส่ผักบัวใส่เกลือแป้งนัวหน่อยหนึ่ง คั่วไปหน่อยหนึ่งแล้วแล้วก็เอาน้ำใส่เนาะน้ำใส่หน่อยหนึ่ง น้ำใส่แล้วก็ปรุงรสตามใจเลยบ่ได้ใส่ปลาแดกเนาะแม่ตู้แว่นเพิ่นจะเฮ็ดใส่ ใส่เกลือใส่แป้งนัว หลังจากฟด ฟดกบสุกแล้วแล้วเราก็เอาหน่อไม้ส้มลง เอาหน่อไม้ส้มลง หลังจากมันสุกแล้วก็เอาผักอีตู่กับผักหอมโรยหน้าก็เป็นอันว่าเรียบร้อย เรามาเฮ็ด กินกับซุปหมักถั่วเนาะมื้อนี้ มาเด้อบัดนี้กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องนี
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ
่ อ่อมกบใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็ซุปหมักถั่วใส่หอยจูบเนาะ
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นี่ อ่อมกบใส่หน่อไม้ส้ม
อ่อกบใส่หน่อไม้ส้ม
อันนี้แม่เฒ่าเฮ็ด <laughs> ถ่ายบ่ทันก็เลยบ่ได้เอาลง มาเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บบ่แม่เฒ่าฝีมือแม่เฒ่าแซ่บบ่ อ้าวตู้แว่นขอตัวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง กินข้าวก่อน หิวข้าวแล้วเนาะข้าวแลง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อกดติดตามให้เด้อพี่น้องถ้ามักคลิปอาหารบ้านๆแบบนี้